SHOOKY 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 미키 슈키 슈비두비 슈비두비.
ไปไกลนั้นนะ
เอิญก็คืออาจจะแบบพอๆกันกับหงอะไรเงี้ยเราต้องดูแลหรือเปล่า เราไปดูแลเธอไม่ได้แล้วนะ
ทำวอล์กเหรอ
<laughs>
ให้ฉันดูแลเธอแต่ฉันก็อยู่คนละคณะกับเธอนะ
โอ้ยอยู่สวนเดียวกัน
ไม่เออสวนเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าแบบโซนสวนเดียวกัน
เกลียดการเรียกคำว่าสวนอะแบบว่าสวนไหนวะ
ใส่ให้ใส่ก่อนไปแล้วไหม
ไม้ไหน มันก็แตกของมันมาตั้งนานแล้วนี่
อัปเดตมีดอกบัว
รู้สึกยิ่งใหญ่ขึ้นมาเลย
เราดอกบัวจริงเหรอป๊า
ดอกจริงนี่ต้องเปลี่ยนทุกๆกี่วันก่อน
จริงอ่ะ ต้นไม้กวางเต็มแล้วเด้อ
<laughs> ต้องเทียบภาพกับน้องเอิญตอนนั้นเลยหรือเปล่าไอ้
อ๋อ
ที่ว่าถ่ายรูปตอนนั้นอะ
คือไปห้องพักครู ก็ว่าแบบทักทายครูกรุบกรีบ กลายเป็นว่าคุยยาวจ้า เจอครูคนไหนที่จำได้ก็คือยาวจ้า เมาท์มอยหอยสังกันเต็มไปหมด ทีนี้เจอรุ่นน้องอะยาวอีกจ้า ก็คือกว่าจะได้ไปถึงห้องที่เอาหนังสือรุ่นก็คือบอกเลยว่าใช้เวลาแบบ 2-3 ชั่วโมง <laughs> มีภาพให้ดูแบบเล็กๆน้อยๆด้วย แบบ โอเค ไปดูเหอะ
카키 호키 포키 동키 아이스 큐키 지문인 시키 치키 차키 포스키 카키 스키 크로키 나이키 쉐키 커키 차이콥스키 도스토옙스키 별엔 스키 예!
นะเป็นความรู้สึกแบบคิดถึงโรงเรียน
สวัสดีค่ะ
มาเร็วๆหา
บ๊ายบายโรงเรียนที่มีเรื่องราวมากมาย
ปีน อยู่ไหนวะ
ไปนู่นแล้ว คุณกิติการมองแรงแล้วคน อะไรอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ
เออ
มีผู้ชายมารับค่ะ
การเบื่อทะเลหรือยัง
슈키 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 베키 휘.